รอบสัปดาห์พาไปดูข่าวเด่น เลขาธิการกปท.ร่วมเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดศูนย์การเรียนรู้ท้องฟ้าจำลองสิรินธรโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย รองเลขาธิการกปท.เฝ้ารับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จเยี่ยมโครงการ To Be Number One และเปิดศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ณ โรงเรียนอยุธยานุสรณ์อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการย้ำโครงการสุขาดีสร้างความสุขแก่เด็กครูทุกคนในโรงเรียนตามแนวทาง 5 ส.อย่างมีมาตรฐาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมเลขาธิการกปท.เปิดการแข่งขันสะกดนิ้วมือไทยชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 4 ณ โรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมเลขาธิการกปท.เยี่ยมชมนวัตกรรมสอนเด็กปฐมวัยมอนเตสซอรี่ที่พัทลุงคริสเตียน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยเลขาธิการกปท.ผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการเยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนอนุบาลป่าบอนจังหวัดพัทลุงสปท.ร่วมประชุมประสานภารกิจกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เลขาธิการกปท.ย้ำผู้อำนวยการโรงเรียนสั่งปิดเรียนได้ทันทีถ้าอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ฝุ่น PM 2.5 อันตรายต่อสุขภาพเลขาธิการกปท.เปิดอบรมพัฒนาสมรรถนะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา สพม. 101 ประชุมผู้บริหารระดับสูงของสปท.ครั้งที่ 3 ประจำปี 2568 เดินหน้ารับฟังความเห็นเลื่อนเปิดปิดภาคเรียนพร้อมเสนอแนวคิดครูช่วงชั้นและเร่งแก้ไขห้องน้ำนักเรียนสปท.จับมือพันธมิตรจีนเปิดตัวห้องเรียนอัจฉริยะดิจิทัลเสริมศักยภาพการเรียนรู้ยุคใหม่ตอบโจทย์เรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลารองเลขาธิการกปท.ร่วมพิธีถวายราชสักการะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเนื่องในวันกองทัพไทยจังหวัดราชบุรีรองเลขาธิการกปท.เยี่ยมชมและมอบแนวการดำเนินงานในการประชุมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาหลักสูตรบูรณาการเพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนโรงเรียนพญาไทณห้องประชุมศรีพญาไทโรงเรียนพญาไทรองเลขาธิการกปท.เยี่ยมและให้กำลังใจครูในการอบรมเชิงปฏิบัติการครูวิทยากรค่าย1สอวน.วิชาคอมพิวเตอร์โอลิมปิกจำนวน 26 ศูนย์จากทั่วทุกภูมิภาคจำนวน 250 คน ณ โรงแรมบางกอกพาเลซกรุงเทพมหานคร รองเลขาธิการกปท.ลงพื้นที่และให้กำลังใจผู้บริหารคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 รองเลขาธิการกปท.เป็นประธานเปิดโครงการอบรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ด้านกฎหมายและด้านวินัยในสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รองเลขาธิการกปท.ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโรงเรียนในสังกัดสปท.จังหวัดขอนแก่น รองเลขาธิการกปท.เข้าตรวจเยี่ยมการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รองเลขาธิการกปท.ร่วมประชุมขับเคลื่อนการตรวจราชการแบบบูรณาการของผู้ตรวจราชการและกำกับและติดตามการปฏิบัติราชการในภูมิภาคประจำปีงบประมาณ 2568 ผู้ช่วยเลขาธิการกปท.เป็นประธานเปิดการอบรมผู้ตรวจสอบภายใน เน้นย้ำโปร่งใสเกิดประโยชน์สูงสุดต่อราชการและประชาชน รายการพฤหัสเช้าข่าวสปท.ครั้งที่ 4 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 มกราคม 2568 แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูสปท.ดร.เกศทิพย์สุภาวานิช รองเลขาธิการกปท.ในหัวข้อ ตามรอยประวัติศาสตร์ไตรตรึง ผจญภัยค้นหาความรู้ การบูรณาการการเรียนรู้ด้วยกิจกรรม Walk Rally ของโรงเรียนนครไตรตรึง จังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ชวนคิดชวนคุย นายสุประสินภูศรีโสม ผู้อำนวยการสำนักพัฒนาระบบบริหารงานบุคคลและนิติการ นายฉัตรกุลรุ่นประพันธ์ ผู้อำนวยการภารกิจระบบตำแหน่งและวิทยาฐานะที่ 2 สำนักงานกคศ. นายชัชวาลแก้วจันทร์ หัวหน้ากลุ่มพัฒนามาตรฐานตำแหน่งและวิทยาฐานะ สำนักงานกคศ.ในหัวข้อ เจาะลึกระบบการย้ายข้าราชการครู ผ่านระบบ TRS โดยผู้บริหารสปท.และกคศ.ข่าวติดเทรนด์กับหัวข้อ การพิจารณาแก้ไขระเบียบกระทรวงศึกษาธิการ ว่าด้วยปีการศึกษาการเปิดและปิดภาคเรียนพุทธศักราช 2549 โดยณภัทร อินทรุณและ AI Reporter ซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองเฮงๆตลอดทั้งปี